ฮัลโหลครับ
โอ๊กโอ๊กส่งหนังสือตชดให้พี่หน่อยดิหนังสือตชดที่เขาปฏิเสธ ที่เรามาแจ้งความอ่ะพอดีผู้กองต้นไม่ได้แนบมาเมื่อพี่ขี้เกียจหา
อืม
ส่ง
ผมว่าแบบ
ส่งหนังสือ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาให้เดี๋ยวมาให้
อ่าส่ง แล้วแล้วอีกอันหนึ่งคือคือบันทึกประจำวันแจ้งความขอสองใบแค่นี้
อ่า บันทึกประจำวันแจ้งความที่
เออ ที่เราไปแจ้งความข้อแรกอ่ะข้อแรกอ่ะ
ที่อะไร ข้อแรก
ข้อที่เราข้อที่เราไปแจ้งกับกับพี่พี่ต้นเขาอะ
ก็ อ๋อกับพี่ต้นอ่ะพอดีผมออกมาข้างนอกอะดิ
เออแค่นั้น เออไกลไหมวะ
ไกล
พี่
เดี๋ยวส่งให้ส่งให้เด็กส่งให้ เดี๋ยวให้เด็ก
เออให้เด็กส่งมาส่งไลน์มา
อ่า อ่าโอเค
เอาสองใบแค่นี้ใบแจ้งความกับใบนอกนั้น
เนี่ยใบใบเมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้ตำรวจมานะใช่ปะ
มันเป็นเอกสาร
ผมบอกว่าบุกรุก เออมาเข้ามาในสถานที่ฮะ เคหสถานนี่ผมกำลังไปเขาเขาให้ปีนออกจากบ้านผมไปนะ ตำรวจมานอกมาครึ่งค่อนด้วยนะ
เออ อืม
ไม่มาเต็มเต็มเต็มยศเลยนะ อืม แล้วก็มาให้ปีนออกไป
ก็
เออ แล้วบอกว่าให้
มาทำอะไรนะมาทำอะไรตำรวจมาทำอะไร
มามามาบอกให้ไอ้นั่นน่ะปีนออกไป
อ้าว ปีนไว้เพื่ออะไร
ก็ปีนออกไปก็ก็ก็มันบุกรุกเข้ามาผมล็อกกุญแจไว้อ่ะ
อ๋อโอเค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 ก็ถ่ายรูปไว้ไว้ก่อนไอ้เรื่องนี้ไว้ก่อนเอาเอาเอกสารส่งมาให้พี่ก่อนพี่อยู่กับพี่พี่ตู่ครับ
เออ เออ เนี่ยเออ เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมไม่ได้ไปชาร์จแม่ง
โอเคส่งมา
คดีแอนด้วยไม่ตามเลย
ส่งมาเดี๋ยวนี้เลย เอาส่งมาก่อนเอาเอาที่เป็นเรื่องสำคัญก่อน
เออเดี๋ยวส่งให้ อ่า
ประจำวันกับไอ้หนังสือตชดอ่ะ